อยู่บนนี้เลยค่ะถ่ายเข้าไป ที่สุด โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ อยู่นี่ อยู่นี่มาอยู่นี่ ใหญ่มาก สวยงามมากเลยค่ะ คนถ่ายก็ เดี๋ยว โอ้โห สวย
ลงมาแล้วลงมา
โอ้ยงามมากเลยค่ะ โอ้โห
แล้วมันโดนหัวแล้วมันลงมาถึงนี่เลยอ่ะ
อย่ามองเยอะ
วู้ นี่เราอยู่ตั้งใต้เลยนะ
เออสิ โอ้ยหวาดเสียวมากเลย หลายช่อมาก อืม งามมาก สวยมากเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยงามมากเลยค่ะ ลบลบ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ ยไว้ระวังปิ้วปิ้วปิ้วแล้ว
ลงมานี่เลย
โอ้ยตื่นคนถ่ายคนถ่ายก็ตื่นเต้น
เริ่มเลยป่ะ
มาแล้ว คนถ่ายก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เศษที่มันเริ่มหล่นลงมาเลย
เปิด พรรณไม้งามที่สวนหลวงรเก้าโอ้ยอันนี้อันใหญ่มาก โอ้ย
อ้าวเงียบ
ใหญ่มาก โอ้ โอ้โห
โอ้ยนี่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 โอ้
โอ้ โอ้ยบนหัวกระบาลเต็มเลยค่ะ บ้านก็ชุดสวยมากเลยค่ะ สวยด้วยคนไทยก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ยอยู่บน
เครื่องบินตู้เห็นเครื่องบินแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้
ดูด้วยนะระวังนะลูก
โอ้ยอะไร
ระวังเข้าตานะลูก สวยงามมาก แต่บนท้องฟ้าอีกนะคะ โอ้โหสวยมาก หลายช่อหลายชุดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เออมีอยู่ด้วยค่ะ สวยมากเลย โอ้ยยังเป็นดาวโอ้โหเป็นดาวเลยลูก โอ้โห โอ้โห เป็นชุดเลยค่ะ เข้าตาป่ะลูกอย่ามองเยอะ มองแค่ตรงหน้าพอ โอ้ย ถ้าแบบเอาพังปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้หน่อยเออ นั่นนะคะเป็นยังไงล่ะไปอ่ะมาฝากมาม่าก่อน โอ้
โอ้โห
ยมาเป็นชุดเลย
ซิ่งซิ่ง
มาเป็นชุดเลยนะพี่โอ้
โอ้โห
มีเสียงอีกนะคะ
ซิ่งซิ่ง
เหมือนพญานาคเลยอ่ะ
โอ้โหสวยมาก โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โห
นี่มอง อุ้ยระวังนะ ป้าหลบลูกด้วยหลบให้ทันนะ
คอยดูอยู่คอยดูอยู่
ห่างๆหน่อยค่ะห่างนาง ห่างๆหน่อย
คอยดูอยู่
เออดูลูกด้วย พ่อป๋าว่ะ โอ้ โอ้ สวยมาก โอ้
เขากลับไปไอ้เมื่อกี้ไม่สุดยอดเลย
จบแล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้นสุดยอดน้องเฮอร์มี่ โอเคเลยค่ะโอ้โหนี่ค่ะ